Sing Corporation สยามพารากอน OVD สมาคมศิลปินไทย Overdrive Acoustic Guitar Contest three.
สวัสดีครับ ผมนายปัณณวิชญ์ พงษ์หฤษฎ์ ชื่อเล่นชื่อปัน อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีมาจากจังหวัดกรุงเทพครับ บทเพลงที่จะนำมาเล่นชื่อเพลง Boogie Shred คนแต่งคือ Mike Dawes ครับ ศิลปินที่ชื่นชอบมีซองฮาจอง แล้วก็ Mike Dawes ครับ แล้วก็อีกหลายคนอีกมากมายในวงการ fingerstyle ครับ ผมชอบเพราะว่าเขามีเอกลักษณ์ในของตัวเองครับ ผมรู้สึกมีไฟในการเล่น การฝึกซ้อมที่มากขึ้น แล้วก็การเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ได้เจอกับคนเก่งๆครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอกำลังใจให้ร่วมแชร์ผมครับ นายปัณณวิชญ์ พงษ์หฤษฎ์ หมายเลขที่ เก้า ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Overdrive Acoustic Guitar Contest three.